มาทุกคนมากินข้าวด้วยจ้ะ เฮ็ดงาน 7 โมงครึ่งก็กินข้าว 11 โมงครึ่งเนาะ ข้าวเดี๋ยวเติมใหม่
เป็นสิ
ปลาร้าสับ แซ่บบ่เจ้านี่ กวน ซิมไป
ทาแกะไข่
หมูปิ้ง ซื้อมาสี่ไม้
หวาน บ่แซ่บ
หวานติ
บ่แซ่บเหมือนไอ้เบซื้อมา มีรสชาติ
ใส่น้ำตาลเนาะ โอ้ บ่ผ่าน ถามเลย
บ่ผ่าน อย. คนไทย
ผู้ใดบอกว่าบองปลาแดกใส่น้ำตาล หมดหลาย
คนไทยมันเป็นเหี้ย
ของเฮ็ดย่างดี หรือว่าเป็น
ไอ้บีซื้อมาแซ่บ
แต่บ่ซื้อมาใหม่ มาซื้อใหม่
แซ่บอยู่
มีแบบผัก มีผัก
ร้านใดเอาไปปาใส่หนัง
ร้านนะ
จะแซ่บปะ ลองแซ่บ
บักเขือ แล้วข้าวเจ้า
ชั้นสี่บ่มีคนมาเลย แม่บ้านบ่เห็นเปิด เปิดอีหยังเบิดมื้อเบิดเว็น
เอ้า เขาก็เปิดแต่นอน แต่ก็ลำโพงเนาะ มาบ่ทันลำโพงเขาก็เปิดลำโพงตัว ทำไม เอาซุปอัน มันกินให้มันก็พอซื้อลุงบอกกันทำมันแซ่บ ประหยัดไปอีก 20 บาทนี่จ้ะ
แต่มันตำบ่แหลกปานใด ว่างช่วงนั้นเย็นอยู่ นอนอยู่ร่มทางดากเลย
กินดิหมู
บ่ มันหวาน
มันหวานเลยอะ
มีแต่บักเตี้ยและอีเหี้ยน่ะมา หมูปิ้ง ซื้อมาให้ผู้ละสองไม้ บ่อิ่ม เอาถิ่มเลย
ปลาแดงปลาแดกอะ ไปปรุงใหม่จ้ะเนาะ ปรุงไง
ปรุงกับบ่แซ่บ แล้วมันใส่น้ำตาล ให้ลุงกรหล่นลงมา น้ำตาล
คุณเล่นบ่ได้บ่คือบ่เขือนี่ มันข้าวเหนียวเขาอยู่
ตำบ่แหลก อิ่มละ สงสัยเพิ่นไล่เช็คของ มันสิสิ้นปี
แม่นโพด เออ นี่เป็นเพิ่นไปเว้าแม่นบ่ ไว้นั่นนะ เป็นพวกจัดซื้อพวกหยังเด้
ไปห้องเขา มันหนักของ
จัดซื้อจัดหยังนี่ บ่ตามสต็อกบ่ได้ เขาก็ตามยายนี่ นกแต่สต็อกมันตรง มื้อหนึ่งจักอันจักอันนั่นบ่ แล้วอาทิตย์หนึ่งเท่าใดเท่าใด คนเบิกเท่าใด บ่พอมาเบิกเท่าใด บัดทีนี้พอสิ้นปีมาแล้ว เขาสิมาสรุปแม่นบ่ล่ะ
สรุปยอด
ของหายไปไสบัดนี้
มันเดี๋ยวโรงพยาบาลเนี่ยจังซี้ สรุปงบปี ปีงบ
เจ้าต้องหาต้นตอมาได้ว่าของหายไปไสแม่นบ่
หาบ่ได้เจ้าหามาละ
ซั่นเขาสิมีรายงานไว้ติแม่นบ่ ว่าอันนี้ อันนี้
เขา แต่กี้แซ่บ
มันมันบ่
มันล่ะเนาะ
เขาคุ้ย
บักกะจับ
เขาคุ้ย
อ้าย ดำ มันต้องตุกอยู่นั่น
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
โอ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปจ้ะ บ๊ายบาย